โยสวัสดีครับทุกคน part นี้เราจะมาดำน้ำกันเนาะไปดำน้ำแวบ โอ้ เรามีแบบเขาเรียกอะไรเครื่องช่วยหายใจแล้วฮะตอนนี้สบายบือ กด A A ตัวอะไรวะอ๋อ A เพื่อขึ้นอ๋อ เฮ้ยเจอกล่อง ไปเร็ว ในนั้น ว่ายแบบ speed ได้ไหมไม่ได้โอเค ไปเปิดเจอกล่องแล้วครับ อยู่ในน้ำได้เป็นวันบอกเลย จัดการดีมากเพื่อนนั่นแหละมา <laughs> นั่นมันคืออะไรบีบี เอ๊บอืมดำขึ้นไป สำรวจใต้น้ำอุ้ย เจออะไรบางอย่างสแกนสิเพื่อน หืม เจอซากยังไงล่ะ ไปลุยต่อ จุ้ยกระตุกมีการกระตุกปึ๊บเจอเฮ้ยเฮ้ย เราดูแผนที่ใต้น้ำไม่ได้ด้วยแฮะ ชี้หายแล้ว เอาหรือว่าเราขึ้นไปข้างบนได้เลยเราแบบเราดำแบบ ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว วาร์ปหรือเปล่า นี่ไง ข้ามมาแล้วจริงด้วยโอ้โหแจ๋วเลย ไป มาชวบเกาะครับผม ตายขึ้นไปข้างบนเลยอุ้ย โอ้โหกำลังสู้กันเลย มา ได้เวลาลุยชั่ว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 ไงหอยทาก หอยทากจ๋าหอยทากหอยทากอย่างนั้นเหรอฮะเรียบร้อยแหกไปแล้ว มา Stormtrooper เข้ามาช่วยแล้ว ข้ามาช่วยซ้ำมึงอะฮะอือ
Not forever.
ชั่วจึบหยุดการเคลื่อนไหวทีสิฮะเออเออ โอเค มาครับไปไหนต่อวะเนี่ยขึ้นบนนี้อ๋ออะไรเพื่อนอะไรอะไร สแกนตลอดเลยเราอะฮะ เออดอกไม้ มันก็แค่ดอกไม้นะฮะ เอ่อเฮ้ยขึ้นไปทางไหนได้วะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันมีต้นไม้อยู่ทางนู้นเหรอเราต้องไปไงอ่ะ อ๋อกระโดดแชวบขึ้นไปเจอเออเออเจอไม่ได้เหรอ โอเค แชวบเดี๋ยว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 แชวบขึ้นไปบนนี้จูดึงจูดึงโอเคขึ้นมาบนนี้แล้วโหเยี่ยมเลย สแกน
You're a lifesaver, you know that?
ไปเลยเพื่อน จะเป็นคนช่วยชีวิตรู้ป่ะ รู้ชื่ออ๋อ นี่มันที่ฮิวเพิ่มไปสี่ชิ้นแล้วเปล่า แชวบใส่เข้าไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้แบบว่า ถึกทนยิ่งกว่าเดิมแล้วที่ไปต่อของเรามันอยู่อ๋อเราต้องไปตรงวงนั่นอย่างนั้นเหรอ โอเค ก็ไม่เห็นมีอะไรอ่ะเราอ๋อดำน้ำ เราต้องดำน้ำลงไปเฮ้บ เออลืมไปเลยว่าเราดำน้ำได้อะไรวะเนี่ย ผ่านมาไม่ถึงนาที โอเคครับขึ้นมาข้างบน ยังไงเพื่อนขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเออนั่นแหละดีมากแคล แสงสว่าง มาอุ้ยสไลด์สไลด์ไปเลยครับกระโดดเกาะอุ้ยพืชไอ้พืชหานี่พืชกินคน ต้องรีบไปแล้วรีบไปเลยรีบไปเลย มันมาเร็วมากมาเร็วซะด้วยสิมาเร็วซะด้วยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้มันมันน่าขยะแขยงวะ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ นี่อีกนี่อีกชวบเจอเฮ้ยจุ๊กูโดนอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วลงลงล่างลงล่าง ลงล่างอย่ามาดื้อกับข้าขอร้องไอ้ หนู
Those things give me the creeps.
พวกนั้นทำเอาข้าขนลุกใช่กูว่าขนลุกเพื่อน
Whoa, strong words coming from you.
โว้ อะไรกันเนี่ยไม่นะ เฮ้ยมันจะแดกคนเอ้ยเจ้าเอ้าเมื่อกี้มันตกได้ยังไงวะฮะอันนี้งงงงจะจัดเลย อยู่ๆก็ตกเฉยอะไรวะเนี่ย โอเคไปครับปั๊บ อืม แหม่จะไปหาท่านผู้นั้นนี่มันยากเย็นซะเหลือเกิน โอ้โห ไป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 รีบเลยรีบเลย มันมาแล้วมันค่อยๆเลื้อยมา เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อน Stormtrooper อีกแล้วมา มามานี่ดิมานี่ดิฮะยังไงวะจั่วเออจะฮึบโอ้โหยังไงวะ lady come on baby โอ้ย come on baby come on come on come on baby ฮะ come on baby ชั่วเชื่อ เสร็จไปแล้วโอ้จุ๊บจุ๊บจั่วยังไงชุบโอ้ย ฮึบเอ้ย come on baby อือฮึบชุบอุ๊บอ๋อ ยังไงโอ้จุ๊บอ้วอ้ว โอ้โหมันยิงพวกเดียวกันด้วยไอ้ห่านั่นเออเออ แน่จริงจุ๊บเออว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บปาบอืมมาโอ้ยล่วงไปแล้ว แกนะแก มามานี่ดิฮะเออตกน้ำแล้วตุยเลยครับเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยทางนู้นไปได้เหรอ ไปได้ก็ฟันดีครับฟันฟันฟันอ้าวไปไม่ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามันดำน้ำอ๋อมันว่ายน้ำไปอุ้ยว่ายน้ำได้ โอเคไปก่อน เก็บของเจอของมันก็ต้องเก็บก่อนปะวะฮะเออไป มาแล้วครับ เออ จัดการเลยเพื่อน
Just need to know, don't you?
ทางนู้นไปได้โอเค
Oh, you found something.
ไปนู่นก่อนเนาะ ลุยเก็บให้หมดทุกทุกเอ่อทุกที่นะฮะมี สัตว์ร้ายรอเราอยู่ มีสัตว์ร้ายรอเราอยู่กิ้งกิ้งหลบกิ้งหลบเดี๋ยวโดนระเบิดเออ อันนี้คือโอเค สักนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะนิดหน่อย มีเหตุการณ์อะไร เป็นนายพันว่ะ เพราะเราวูกี้ เขาไก่มาแล้ว อ๋อแค่นี้เนี่ยนะไม่ได้บอกแสอะไรเลยเว้ยเฮ้ยมานี่สิเจ้าเถาอ้าว เถาวันไม่มาแล้วเถาวันเออแชวบเออจุโอ้โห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 มันใกล้มาก โอ้ยขนลุกว่ะเฮ้ยไม่เอาสิ โอ้โหเมื่อไหร่จะพ้นสักทีเนี่ย ป่านี้มันช่าง หน้าขนลุกและพิศวงไปดำลงไปเพื่อนดำลงไปนั่นแหละ เจอกล่องอีกแล้วเยอะจังวะ ดีเหมือนกันมา เก็บให้หมดเก็บเร็ว เออ ได้อ่ะฮะ มันเขย่าได้ไงในเมื่อเพื่อนเราอยู่ที่ไหล่ เพิ่งสังเกตเห็น เฮ้ย what เออโอเคขึ้นไปข้างบนฟ้าบหืม มาทางไหนแล้วเนี่ย มาตรงนี้เหรออ่าโอเคไป ทางนี้สินะเออเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ขึ้นไปข้างบน ไม่มีเนาะไอ้พวกนั้นอะมีปะเนี่ยไม่มีโอเคขอบคุณครับ เอออย่าเยอะไอ้พวกนั้นอะน่าเกลียดน่ากลัวไม่เอา ไป อู้อุ้ยมีการกระตุกนิดหน่อยโหลดฉาก มีการโหลดฉากผมกดผิดอีกแล้ว ชึบอ่าอ๋อไม่ไม่ ต้อง
You think the Empire would have come after Kashyyyk so hard if we hadn't intervened?
จักรวรรดิทำลายเพราะว่าเราเข้าไปยุ่งยากหรือเปล่านั่นสิ
The Jedi are supposed to be symbols of hope, but I led the Inquisition here.
อาจจะใช่ก็ได้ นะ เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง แต่ข้านำความวุ่นวายมาอย่างไงล่ะ
Mari and Tarfful put their trust in Did I just endanger them again?
ตกสู่อันตรายอีกครั้ง เพราะว่าเราปรากฏตัวนั่นเองเรามันตัวซวยเออพาทุกคนมาซวย ปึ๊บขึ้นไป ชวบอ๋อกระโดดเกาะชุบ ฮึบอืมโอ้โหมันเท่จังวะ เฮ้ยยังไงครับมานี่ดิ มานี่สิครับไอ้นี่ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าเฮ้ยจะเอาผิดตัว ไอ้ห่าเอ้ยจะเอาช็อตอีกแล้วกูเอาจะโอ้ยอ่า มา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 ฟันฟันชึบอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้บ เฮ้บชุบหลบก่อนครับหลบหลบไป destroy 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 ว่าชั่วชั่วชั่ว kiss with me แกนจ้าเออตกลงไปชั่วไม่ตกอีกเหรอถามจริงพี่พี่ไม่ตกได้ไงครับฮะพี่ไม่ตกได้ไงวะพี่พี่ไม่ตกได้ไง เฮ้ยมันมันไม่ตกจริงๆวะเฮ้ย เฮ้ยยังไงครับ เหิบชวบกระโดดแล้วก็ปาบ ปาบโอ้โหโอเคไม่ไม่ไม่ตกก็ไม่ตกครับผมโอ้ยโอ้ยเอ๊บชั่ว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 เฮ้บยั่วอื้อปาบปาบยังไงวะเฮ้ยจวบตัวตัวจวบ จวบชวบเรียบร้อย จุ๊บเออเออไอติวติวติวโอ้โหอันนี้ก็ยิงจังเลยเฮ้ย มายังไงครับมันมีกันแค่นี้เองเหรอเนี่ยฮะเอ้ยเจ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรวะ เฮ้ย ดูตูดทำไมดูด Stormtrooper มันเป็นหุ่นใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ฮะ ถ้าล่วงมันทุเรศจังวะฮะ โอเค รีบไปเลย เราต้องจัดการพวกจักรวรรดิซะให้หมดนะฮะสิ้นซากเอ๊ะเดินไปเองเลยเหรอเพื่อน เอ้ย cutscene เจออะไรเอ่ยอุ้ยยาน ของใครอะ มาดีหรือเปล่าไม่ใช่มั้งเนี่ยอุ้ยมาดีหรือเปล่าน่าใช่ ไม่ไม่มั้ง ไอ้นี่มันลูกน้องของทิวล่านี่หว่า
What's this? A Bracca scrap rat playing Jedi.
แกชื่อไนท์ซิเตอร์อย่างนั้นเหรอ
I told the Grand Inquisitor you wouldn't be stupid enough to show your face here again,
อ้าวเขา เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย ไนท์ซิเตอร์
especially after we wiped out that feeble resistance.
ไอเราคิดว่าเป็นพี่บึกไม่ใช่ว่ะ
Love it when I'm wrong.
อ๋อ อ่ายังไงแน่จริงลงมาดิเจ๊ ไม่กล้านี่หว่าโธ่ skill ปากเขาเก่งมาก ทอกโนจุดซื้ออุ้ย โอ้โหเล่นแบบนี้เลยเหรอ โอเคได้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 เฮ้ยจุ๊บโอ้ยยังไงเล่าเฮ้ยจุ๊บฮ่าฮ่า กูกูบอกเลยว่าไม่โดนหรอกครับยิงแบบนั้นยิงอะไรครับ หายิงอะไรฮะโอเคสไลด์ไปก่อน ขึ้นมาต้องสูงแล้วกูก็ต้องลงอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเจ้าอ้าวอ้าวเมื่อกี้มันไม่ทันเห็นมันแบบมันเร็วมากเกินไปเออมันเร็วเกินไปมากได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวฮึชุบเออรอดเอาเฉยหลบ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 จะไม่หมดเลยครับจะไม่หมดเหรอวิ่งไปอดทนไว้อดทนไว้ชัว มาหนีพ้นได้ไงก่อนเฮ้ยไอ้ผู้หานี่มารีบไปเลยครับ เฮ้ยปรึกษาอย่าเฮ้ยขอบคุณมากครับยิงเยอะๆเจ๊ยิงเยอะๆเจ๊ไอ้ไอ้ปรึกษาพวกนั้นอะ ยิงอีกยิงอีกอุ้ยลงฟ้าบ แหม่ ขอบคุณมากเลยครับเมื่อกี้นี้ที่ช่วย support ที่ช่วย support support ได้ดีมากอืมชวบกระโดดไปไหนวะน่ะเออชึบเอ้ยอะไรวะ ฮะ ฮะกูงงเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะน่ะ มันมาให้เองอัตโนมัติ ชวบไปชวบไปไหนวะน่ะเดี๋ยวเฮ้ยวิ่งตรงนี้ชุบเฮ้ยจุเออโอ้โหทำไมเจไดมันมัน มันผ่านผลมันสมบุกสมบันจังวะ มึงก็เก่งเกินแคล ฮะฝีมือนายนี่แบบว่าเรียกได้ว่าแบบก้าวกระโดดมากเพื่อน เฮ้ยอือหือทางมันช่างแบบ มันคือการปูพรมแดนนะครับผมเออปูพรมแดนว่าเดี๋ยวต้องเรียกว่าทุ่งลาเวนเดอร์ดิเออ ทุกอย่างนี่แบบเสิร์ฟให้เราพร้อมเลยฮะดูดิ เอาทุกเฮ้ย ยิงอะไรวะนะ ไปฝึกยิงมาใหม่นะไปฝึกอุ้ยอะไรอะเฮ้ย นั่นมันนกอะไรอะเอ้ยโอ้โหเจ๊ตายแล้วมั้งน่ะ
What is that thing?
เจอเออน่าสิน่ามาอะไรแคลกูก็ไม่รู้
The Night Sister's searching for us.
โอ้
On second thought, she listens to their transmissions.
ดีไปเลย ครับ
Let her find out on her own.
ฮะปล่อยให้ เจอเอง อ๋อดักฟังเหรอ เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเลยเพื่อน เอ้ยแคลมันก็ฉลาดนี่หว่า อาโถไปครับว่ายด้วยความรวดเร็ว แวบอื้อหือท่ากบท่ากบไงล่ะเพื่อน ท่ากบท่ากบเออวาบ กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามึงว่ายท่านี้ได้ ชวบ อาจจะอ้าวอะไรวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ ดำ ไปไหนมุดใต้นี้เนาะโอเคก็ว่าอยู่ เออว่ายไปอืมฮึ ขึ้นไปข้างบน เอ๊มีจุด save ด้วย ไปเพื่อนอืม โอ้โห อะไรวะหน้าแมงมุม เจอไอ้พวกห่าแมลงพวกนี้อีกแล้วเหรอ แคลมึงปีนแค่นี้มึงยังปีนไม่ได้เออ อ่ะโอเคครับเรากูไปแล้วไม่ต้องยุ่งกับไอ้พวกห่านี่ฮะ เราไม่ต้องยุ่งกับพวกมัน ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งครับไม่ต้องยุ่งกูไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้วไปเลยวิ่งเลยเพื่อนไปนั่นแหละชึบโอ้โห บ้าเอ้ยโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับหลบครับผมหลบครับผม ทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอ่าทางไหนเอ่ยทางไหนทางนู้นเหรอ โอ้ยอ๋อใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นทุกคนฉันมาดี นะอย่ารังแกกันเลย เออ ไม่อยู่แล้วครับไม่ยุ่งแล้วเออแมลงพวกนี้หนึบหนับหนึบหนับ ทางไหนเอ่ยทางนี้โอเค แล้วก็ตายป้อยแชวบเออปึ๊บ ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ไปทางทางนี้โอเค เยี่ยม มาเจออีกแน่เลยนะฮะ โอเคไปชวบ เจอลิงเจอ
We don't know if it's friendly.
อุ้ยละใช่แล้วเราไม่รู้ว่า มันเป็นมิตรหรือเปล่า
That's the thing that took down the Night Sister.
ต้องไปอย่างระมัดระวัง เฮ้ยอย่าดูแบบนี้สิเห็นอะไรหรือเปล่าไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นแหละเออเราเนียนจะตายอะโธ่ มีตามองหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวเมื่อกี้เอ้ยเจอ เอ้ย เอ้ยเพื่อน เอ้ยไม่เอานะ โอ้โห โอเคไป ชวบเอ้ยเจ้าอ่ะโอ้ อะไรอะแคล อย่าบอกนะว่าเราจะได้ท่าใหม่ ดูทรงแบบนี้แล้วใช่แน่เลยครับอาจจะอ้าวอะไรวะเนี่ยฮะอาจจะอ้าวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวฮะอะไรวะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออดีดีดีวะ เออ จุ๋ม จุ๋ม แล้วก็อาจุ๋มขึ้นมานี่อีกอาจุ๋ม เออว่ายไปอาจจะอ้าวนี่ไงกูว่าแล้ว
Get up.
เป็นท่าเหาะแน่เลย
Try again.
ลุกขึ้นอีกครั้งเดีย
Just keep failing, Master.
อ้าวแกอ่อนแอเหรอเพื่อนฮะ
Good.
ล้มเหลวตลอดเลย
Keep failing. Keep getting back up.
ลุกขึ้นเร็วเออลุกแล้วครับ
That is the only way to succeed. Do not allow yourself to be weighed down by ego and pretense.
จมอยู่กับ อารมณ์เหรอแคล นี่คือหน้าแคลตอนเด็กครับผม
Let go of what you fear to lose and rise up.
หน้าเหมือนลิงเลยว่ะแคลอะ ลิงวลาวตังอะ
Again.
ไอ้แย่เนี่ยให้ทำอะไรครับอาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ให้ผมทำอะไรอะผมยังไม่รู้เรื่องเลย กด A ใช่ไหมได้กด A ชวบเอ้ย
Now reach my position. You can do it.
ชวบ live by friction ดิคดูชวบจุ๊บเออมาแล้วครับเฮ้ย
Just gotta keep getting back up, E D.
ฮะ ถ้าระเบิดจัม
As long as we get back up,
จะโอ้
we're still in this fight.
ท่า ใหม่ กระโดดสองจัม ชึบ กระโดดกลางอากาศ
Finally back to where I was before the purge.
นี่ มากระโดดไปชวบหยิบมาจะเอ้าผิดปุ่มเราต้องดูมุมดีๆครับผมอ่าแล้วก็ดูดมาอ้าวทำไมดูดมาไม่ได้ ดูดมาอ้าว อ๋อรู้แล้วมันให้เราใช้ท่านี้ชวบกระโดดชอ่ะอ่ะ มาอ้าว เอ๊ะ เอาเฮ้ยมึงเป็นอะไรอะเพื่อน มึงไม่มาล่ะ เออ เฮ้ย อะไรอะเอ้ากูเอากูกดผิดปุ่มเหรอ เอ้า นี่กูกดผิดปุ่มมาโดยตลอดเลยเหรอ ถึงมั้งถึงแหละเออไปเดี๋ยวแป๊บนึงอีกทีนึงขอแรงเหวี่ยง เหวี่ยงดีๆชวบถึงไม่ได้จบอ้าวอ้าวฮึบกระโดดสองชั้นได้อยู่แล้วแม่ วันเรามันเซียนนะนะอะเชิบเอาวะเฮ้ยกระโดดทีนึงโอ้ยเท่จัดนี่ แล้วก็โดดสูงกว่าเดิมแล้วยูฮู ไปข้ามตรงนี้ไปครับอืมก็ค่อยเดินค่อยเดินระวังระวัง นั่นแหละข้างหน้านี้มีมีนกอุ้ยเอ้า เฮ้ย ไปเลยเปล่าเพื่อน อุ้ยบูบี้บูบี้ มันบาดเจ็บเราจะช่วยมันได้ไหมแต่มันบินไปแล้วเพื่อน อ้าว บินไปแล้ว แล้วเราจะไม่ยุ่งกับเขาดีกว่ามั้งเนาะ เออจะอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะเพื่อน ขอแป๊บหนึ่ง ไอ้ห่าพวกนี้ยังไงวะยังไงวะยังไง เฮิบเฮิบจุเออชั่วเออเออเออ แหกหมดครับผม อะไรครับสหายเก่าข้า ชัดเจนแล้ว ฮะ ยังไม่ทันได้อ่านเลยโอเค ไม่เป็นไรครับพลาดไปแล้ว กระโดดเกาะชวบ ขึ้นไปไหนอะไปรังเขาเหรอ เอ๊ะ อะไรอะอ๋อซูมออกเหรอ ทำไมมาซูมเหมือนกันวะนะ โอเคแข็งแรงแข็งแรงมากอืมกล้ามแขนเป็นมัดมัด สุดยอดเฮ้ยชุบเออว้าวโอเค มาเพื่อน ชวบเฮึบอืมเฮึบ อุ๊ย โอเค ทางนั้นทางนั้นเฮ้ยมีของมา ต้องไปเก็บหน่อยหรือเปล่าล่ะเออพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ มา เก็บซะหน่อยอุ้ยตรงนู้นก็มีด้วยอ่ะ เฮึบ แป๊บนะครับ
Want to look inside?
เดี๋ยวไปเนาะ ข้างในมีอะไรมีของ
Let's take a look.
ดีมาก อ่าไป ตรงนู้นมีนิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกสักหน่อย โอ้โหแค่เห็นก็หวาดเสียวแล้วครับโอ้เจ้ยไปดูโอ้จุย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
This fell from a Wookiee as they climbed the tree.
ตัวกระตุก ตัว กระตุก
Some type of test.
ทดสอบอะไรบางอย่าง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันทดสอบความกล้าหรือเปล่า ความหวาดเสียวข้างบนนี้ มันเจอเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะไม้ เหมือนกับดักเลยใครไปทำอะไรบนนู้นเฮ้ย อ่าปีนอ๋อนู่นเหรอ เชือก ดูดมา กระโดดแชวบฟับฟับแล้วก็เกาะเออ มา ขึ้นมาตรงบนนี้แล้วโหลิงเพียบเลยฮะลิง ปีนขึ้นไปอ๋อนี่เป็นบ้านลิงแน่เลยอะ ลิงเขาทำรังไว้นี่ไง เออ ฟ้าเป็นสวนสนุกเลยฮะอันนี้ มีซากยานด้วยเฮ้บจ้า
From the Clone Wars.
มาจากอะไร นะ
The war never ended here.
สงคราม ไม่มีวันจบสิ้น
Everything we did, did any of it matter?
ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนที่เรามาแล้วอ่ะเออ เจไดแห่งความหวังไงล่ะเราอ่ะ เฮ้บมานี่ชวบ เจ้าพวกนกอย่าขวางข้านะขอโอ้ยอ๋อมันมีเชือกอยู่โอเค แต่เราต้องสร้างแรงวีอีกหน่อยนึง แวบชวบปึ๊บชุบหยิบมา ชุบชุบเออเกาะเออโอ้โหโดดสองชั้น โคตรเท่โคตรโดน ตรงนู้นมีแสงอะไรด้วยจุด save หรือเปล่าครับ ว่าแต่พี่นกแกบินไปไหนแล้วอะ ไม่อยากให้ฉันช่วยรักษาปีกให้เหรอเพื่อนฮะ ฉันเชื่อว่าเราสองคนจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีกันดันช่วยกันได้อย่างแน่นอนครับมาทางนี้กันดีกว่าอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
Glad I found you, B D.
ขนนกอึ๊บดูสิ นี่อ่านความทรงจำของเจ้านกได้
Bird might be the last of its kind.
ตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เลยเหรอโอ้โหจะสูญพันธุ์แล้ว น่าสงสารจัง ตัวนี้ปีนได้เหรอครับ เฮ้ยปีนได้เหรอโอ้ยชุบอึ๊บชุบเออชวบชวบเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้โหตั้งแต่โดดสองชั้นได้เนี่ยตอนนี้ก็ละชิวอ้าวอ้าวอ้าวก็อย่างว่านะแบบว่าคนมันเหลิงอะนะเออผมเนี่ยเหลิงฮึบชวบคนมัน เอ๊ะมันจะไม่ผ่านได้ยังไงวะเออ มันต้องอย่างนี้ดิเชิบเฮ้ยกูจะตกปะเนี่ยเฮ้ยชุบโอ้ย โอ้โหไม่เอานะ เกือบจะมีครั้งที่สามแล้วครับ ดีไปรอดตัว จะโอ๊ยเจ้านกอยู่นั่น เราต้องไปไงวะนะหืม โดดลงไปเลยเหรอไม่น่าดีมั้งมันสูงมากเลยนะอ๋อนู่นเชิบไงเพื่อน เฮ้ เออโอเคโดดลงไปก่อนฟับฟับ ข้ามมาแล้วเพื่อน อุ้ย ไงเจ้านกเนาะเนาะไม่น้อยแล้วตัวใหญ่
Help it, but
คุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอต้องระวังหน่อย
I don't want to spook it.
ข้ามอยากให้มันกลัวนะ
Hey, it's okay.
เฮ้
We're not here to hurt you.
อยู่ชื่ออะไร
We're friends, understand?
เราเป็น
Friends.
เราเป็นเพื่อนกันเลยแป๊บเดียวฮะ ไปเลยเจ้าหุ่นสแกนดูซิว่าเป็นอะไรบ้าง
It's okay.
ทุกอย่างจะโอเคถ้าอุ้ย อ๋อมี ก้างทิ่มอยู่
It's a piece of the Night Sister's ship.
เออก้างของไนท์ซิสเตอร์เดี๋ยว
We need to remove it.
ใจเย็นนะ
This is gonna hurt, okay?
มันจะเจ็บ
I'm sorry.
ไม่นิดหน่อยกันแต่ก็มาก ข้าจะดึงให้เอง ค่อยๆดึง สัมผัสถึงพลังฟอสอุ้ยเจ็บไอ้ห่าชวบ
Thanks, B D.
มาแล้วเออยาแก้ปวด เป็นไงแล้ว ฮ่าฮ่า ไงจะเพื่อนตัวน้อยเออไม่ไม่ไม่น้อยดิเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยกู
Oh.
โอ้โห ไงอยากรูปอยากให้รูปคางเหรอ
Least we could do.
อยากให้เกาคาง เอ้ยอย่างก้าแมวเลยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอเคครับหมดหน้าที่แล้ว น้อนเขาก็ไปบินต่อของเขาฮะ ส่วนเราก็มาเก็บของวาบ อือ เก็บของ
Let's head out. Hey, B D, in here.
เอ๊แล้วเรามาลังเขาแล้วเราไปไหนต่อเนี่ยฮะ
Let's take a look.
ทำอะไรเพื่อนสแกนเหรอ สแกนลังนก ข้าไม่เคยเห็นทิวทัศน์อะไรงดงามไปมากกว่านี้ยอดบนต้นไม้ ดีเลย แล้วเป้าหมายอ๋อเป้าหมายต่อไปเราคือทางนั้น ไปลุย เราจะไปที่ฮะ เอายังไม่ไปเหรอ ยังไงเพื่อน หืมทำไมนิ่งอย่างนั้นล่ะ ให้ขี่เหรอเฮ้ย
You're giving us a lift.
อู้ จะจะไปส่งพวกข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยขี่นก โอ้เย่ ได้เวลาบินแล้วโอ้ เฮ้ย แม่เจ้าเอาว่ะขี่นกเฉยครับ ฮ่าฮ่า มันต้องอย่างนี้สิเจ้านก โอ้โห ตัวเบลเลอร์ เลย
There's still so much the Empire hasn't touched.
ยังไม่ได้แต่ต้องอ๋อการบินแบบนี้สินะ เฮ้ย ได้เพื่อนใหม่เฉยครับ โอ้โหพาบินพาเหินนะตอนนี้ โอ้โหเจอแบบนี้นี่คือเรียกได้ว่าแบบขาสั่นเลยนะ ผมนี่แบบมือเท้านี่เหงื่อไหลแล้วตอนนี้เสียวแทน นกพาเหิน สวมหมวกด้วย อืมดูทิวทัศน์นะฮะ บนต้นไม้ยักษ์ เนี่ยมันจะก็เอิร์ธที โอ้ พาบินไปไหนเพื่อนวนไปวนมาเหรอฮะ พามาลงจอดแล้วหรือเปล่า พอเราอยู่บนหลังนกนี่คือแบบ นกไม่ใช่ดิพอพอมาอยู่มุมวิวนี้แบบ ดูต้นไม้ใหญ่ๆแล้วอะแบบนกแม่งดูตัวเล็กเลยเว้ย <laughs> เออเอาแล้วไงต่อเพื่อน จบแล้วเหรอ พามาส่งแค่นี้ เหมือนบินลงมาที่เดิมเลยเว้ยเฮ้ย แต่ก็ซังคิวหลายๆนะเพื่อนนะ อ่ะอ่ะอ่ะฮะอ่ะเฮ้ย นกเอ้า เอาไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังอยู่เลย ทำไมไวจังครับเฮ้ มา ย่องเท่เลยนี่เหมือนเดิมเลยสีส้ม แต่สั้นกว่าเดิมนิดนึงโอเคไปครับ ลุยต่อดีกว่า เฮ้ยมีโคมไฟเต็มไปหมดเลย ปิดปิดปิดใครเป่านกหวีดวะ กำลังบอกหาอะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอเจอแล้ว ที่นี่สินะ ไหนดูสิ เฮ้ยมาแล้วพี่โล้น
At last,
ใน ที่สุดข้าก็ได้มา
I found my quarry.
ตามหาอะไรอยู่แล้วลุง
The Astrium,
แอสเทรียม
used by the Zeffo sages millennia ago.
โอ้เคยเป็นของนักปราชญ์มาก่อน
I hold in my hand a piece of galactic history.
โอ้อยู่ในมือข้าและประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่ขนาดนั้น เลย
We'll never be able to thank Tarfful enough.
ทาฟรูน ทาฟรูนยังไม่เจอสักทีเลย ทาฟรูนน่ะ
You know what this means, my friend.
ไม่รู้
No need to return to Dathomir.
ดาโทเนีย
Darkness clouded every attempt at finding the Astrium inside Kujet's tomb, but the Force...
แห่งพลัง
The Force has provided a new path.
หน้าเหวอเลยกู นี่เรากำลังรู้อะไรเนี่ย
Kuch's tomb.
สุสานคูแจ็ค เอ๊ะ ระบบหน้าที่อ๋อมันวาร์ปไหมอ๋อมันซูมไหมตรงนี้เลยโอเค save ก่อนพวกเราจะต้องไปที่สุสานกันอีกแล้วเหรอ โอ้จะเฮ้ยนกพาบินเหรอ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย โดดลงไปก่อนพาบินแน่เลยอ่ะ มา บินหน่อยเร็ว พาข้าบินหน่อยเพื่อน ข้าอยากไปที่สุสานน่ะ ได้ป่ะเอ้าจะ เฮ้ย โอ้ไม่ no ไม่ เฮ้ย โอ้โห จะอาจจะมาจะเฮ้ย เออ ชิบหายเอออุ้ยเจ๊ ยังไงเจ๊
Found you again!
You're done hurting this world.
หยุดทำลายดาว ดวงนี้เสีย
I don't know what's got second sister thinking you're so important.
นั่นสิทำไม อ่ะ
She likes her souvenirs, but
นางชอบชุยชอบของที่ ระลึก
I'm not in it for the memories, and honestly,
ความทรง จำและความซื่อสัตย์
you're not worth my time.
ไม่แช่แม่
So let's make this quick.
คุณได้แค่ ยังไงครับเจ๊ เจ๊แน่จริงมาเด้ฮะ ยังไงเฮ้ยเฮ้ยจุ๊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 หลบจุ๊ปุ๊บมือฮะ ปาบภาพภาพชั่วจุ๊จุ๊โอ้ยจุ๊บบล็อกจุ๊บวัดจุ๊เอื้อเอื้อหลบก่อนหลบก่อน ฮึบเจือ เสื้อสัวจั่วเอ้ยหลบหลบชูครับชุบเฮ้ยยังไงครับอืออือฟาบฟาบฟาบ ฮึบเจือเจือ แจบพับชุบปรึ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 บ หลบหลบ
Scared of getting burned?
เนี่ยฮะ แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงเข้ามาฮึบเออชัว ฟันชวบชวบชวบหลบก่อนแล้วก็สเปชฮึบชุบชุบขอขอขอใช้ท่าแป๊บหนึ่งขอใช้ท่าแป๊บนึงหน่อยได้ไหมครับเจฮะหยุดก่อนจุบหลบครับผมหยุดการเคลื่อนไหว หยุดการแก้มีปัญญาแค่นี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยกูโดนบูลลี่กูโดนบูลลี่กูโดนบูลลี่บูลลี่เรียบร้อยจุ๊ย หืม โอ้ยหน้ากากแตกมองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่เร็ว ฮะ
What about for a Jedi?
แต่ถ้าสำหรับเจไดล่ะเออ เฮ้ยมันมีความต่างอยู่เจ๊ อุ้ย <laughs> เล่นเหมือนกันนี่แหวเฉย ยังไงครับมานี่ดิหลบโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหมันเร็วมากเลยหยุดก่อนครับฟัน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 ฮะเออช่วยอ้วชั่วชั่วชั่วโอ้ยฮะ ยังไงครับเจ๊ยังไงครับเจ๊ ฮึบชั่วโอ้ยชั่วโอ้ยหยุดพลังเคลื่อนไหวปาบปาบปาบเออจะโอ้ยอ๋อ
Fight's your last.
เฮ้ยจะโอ้ยหลบก่อนครับผมแล้วก็หวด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 เฮ้ยเฮ้ยเออเอ้ยมาต้านกันดิครับฮะต้านกันดิครับเจ๊สู้ผมไม่ได้หรอกเออไหล่เจ็บไปดิฮะไหล่เจ็บไปแล้วใช่ไหมฮะไหล่เจ็บไปแล้วหรือเปล่าล่ะฮะ ไหล่เจ็บใช่ไหมหยุดหยุดที่หยุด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 หลบก่อนหลบก่อนเฮ้บยังไงครับอุ้ยอุ้ยจะอุ้ยช่วยเฮ้บเออต้านต้านจัดไม่อาจต่อต้านได้ฮะเจ๊ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยกด B เหรอทีนี้กด B อะไรกันเนี่ยฮะยังไงครับยังไงยังไงไหวปะเนี่ยไหวเนี่ยเพื่อนฮะจวบ
Almost felt that.
จวบจั่วจั่ว slow down ซึบจึบจึบโอ้ยอุ้ยเฮ้ยจอพลังอะไรกันอ่ะสุดยอดเลยแต่เจอนี่เข้าไปครับ ตุ้ยตุ้ยหลังตุ้ยหลังตุ้ยหลังจุ๊บเอ้ยเฮ้ยเลยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยจุ๊บอุ้ยช่วยอ๋อ จัดเจอนี่ไปเจอนี่ไปเจอนี่ไปฮะเจอเจอนี่โอ้ยกันไม่ได้กันไม่ได้เหรอเจอเอ้ยเฮ้ยเจอเออโอ้ยกันไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยโอ้ย เออเอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นเจ๊เออปับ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 เฮ้ยเออ หัวจั่วอืออืออือยังไงครับฟันหัวหัวเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยจุ๊จุ๊โอ้ยหลบหลบหลบเฮ้อ เฮ้ยโดดฟันชุบวุบวุบวุบอย่างเท่เฮ้ยอะไรกด X อีกแล้วอือหือท่าเดิมเลย ยังไงหมาไม่ไหวแล้วเออโอ้ยมือขาด ยังไงยอมแพ้ซะ เจ๊ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้านะข้าไม่อยากฆ่าเจ้า มันจบแล้วยอมซะ ยอมเถอะ
Being an Inquisitor taught me no setback is too great.
หืม ยิ่งใหญ่ไปเกิน
When you've already lost yourself,
กว่า สูญเสียตัวเองอ๋อ
a limb's easy.
เรื่องเล็กน้อย อ๋อ อ๋ออ๋อ
You know, I was a Jedi.
ข้าเคยเป็นเจไดหรอ ครับ
It'd be fun to bring you in. Watch you
อย่าเล่นสกปรกแบบนี้โอ้ยช่วยอู
like the rest of us!
้ เฮ้ยยังไม่จบมี
Oh, angers you.
ยกสองเหรอเนี่ย
Just wait till the isolation, torture,
อุ้ย เอ้ยเออหลบ
and your
เดี๋ยว เจ๊แขนขาดเราเก่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
can't stop the Empire!
หยุดได้ดิหยุดจักรวรรดิได้
I can stop you.
เรามาร่วมกันแต่ข้าหยุดเจ้าได้ช่วยโอ้ ฮึบ เฮ้ยโอ้ยเจ็บหลัง คันหลังหรือเปล่าอุ้ยไปแล้ว เฮ้ย ว้าว กูทำได้ ถึงก็งงเลยเดียว
We just took down an Inquisitor.
แล้วเพิ่งจัดการเออซิสเตอร์ไปเดี๋ยว มาครับอุ้ยนกมาแล้วเหรอเพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหม โดนยิงพุนเลยนี่ อ๋อเดี๋ยวมึงแช่งกูเลยเหรอเพื่อน <laughs> แค่บอกมึงแช่งกูเลยลูบคอหน่อยอืม ได้เวลาบินละมั้งฮะ
Glad you're okay.
ดีใจที่เจ้ายังโอเค
We should get back. Cere and Greez are expecting us.
ไป ไปฟุบเออไปหาทั้งสองคนกันดีกว่าครับ ได้เวลากลับแล้ว มาแล้วจ้าอ้าว เอาวาร์ปมานี่เลยเหรอ เป้าหมายต่อไปของเรานั่นก็คือ กลับไปที่ยานอ๋อภารกิจที่ดาวนี้เสร็จแล้วฮะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว part นี้หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะบ๊ายบาย